สู่ ยี่สิบห้า ล้านประมาณ สอง เดือนนิดๆบังเอิญบังเอิญเหมือนเพลงก็โชคดีที่ว่าปล่อยออกมาในช่วงที่ไม่มีใครปล่อยเลย
สองเดือน บังเอิญมาก <laughs> บังเอิญ
กับแพรวพราวที่ไปให้กำลังใจ
ผมก็หลุดคือมันเกินกว่าเหตุไปเล่นถึงพ่อถึงแม่เราเลยปกติจะไม่มีใครเห็นผมในในในภาพนี้แต่ดีที่มีมีแอนอยู่ข้างๆถ้างั้นคงหนักกว่านี้ <laughs> อยู่ที่
มันเป็นการให้กำลังใจกัน
กับบิ๊กเราก็ให้กำลังใจแพรวพราวเราก็ให้กำลังใจ
เราหนูให้กำลังใจทุกคนบางทีหนูก็โดนด่าหลายๆคนก็มี
คิดว่าตัวเองเป็นคนตลก แต่พอมองกระจกอ้าวเป็นคนสวย
เรียกว่าทำเอาคู่รักนักร้องหมอลำชื่อดัง แอนอรดี กับ บอยศิริชัย ยิ้มปลื้มกับกระแสของเพลง บังเอิญมันได้อะ ที่แตะ ยี่สิบห้า ล้านวิวในช่วงเวลาเพียง สอง เดือน
คิดว่าตัวเองเป็นคนตลก
แต่พอมองกระจก เป็นคนสวย
ไม่ได้อยากเป็นคนสวย อยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า
แถมดาราคนดังยังนำไปเล่นในโซเชียลมากมาย ถือว่ามาด้วยความบังเอิญเพราะไม่ได้คาดหวังมาก่อน ทั้งนี้แอนและบอยยังได้พูดถึงอีกหนึ่งดราม่าที่เกิดขึ้นในชีวิต หลังหนุ่มบอยหลุดปรี๊ดแตกโต้ตอบ เอฟ ซี ของบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ที่หาว่าตนเข้าข้างแพรวพราวแสงทอง อดีตภรรยาของบิ๊ก แล้วด่าลามไปถึงพ่อแม่จนทนไม่ได้ ซึ่งทั้งคู่ยืนยันว่าไม่เคยเลือกข้าง และให้กำลังใจเพื่อนทุกคนเป็นปกติ ทั้งนี้ยังบอกด้วยว่าแพรวพราวได้มาขอโทษที่แคปข้อความสนทนามาโพสต์ จนกลายเป็นเรื่องราวขึ้นมาในตอนนี้
ค่ะ
ตอนนี้ทะลุกี่ล้านวิวแล้ว
ตอนนี้จะเข้าสู่
ยี่สิบ
ยี่สิบห้า ล้านค่ะ ภายในระยะเวลาประมาณ สอง เดือนนิดๆ
สองเดือน
ถือถือว่าเกินคาด ไม่ไม่ได้คาดหวังอะไรเลย
บังเอิญมาก
บังเอิญบังเอิญเหมือนเพลงบังเอิญทุกอย่าง
<laughs> บังเอิญมาก
บังเอิญทั้งทั้งเพลง ทั้ง เอ็ม วี ทั้งทั้ง production ทุกอย่างบังเอิญหมดเลย
จริงๆแล้วเรามีแผนว่าจะปล่อยเพลงช่วงซุช่วงสงกรานต์
ขนลุก ใช่ค่ะ
ที่จริงมีเพลงหนึ่งที่ทำแต่มันปล่อยไม่ได้
แต่แต่ก็โชคดีที่ว่าปล่อยออกมาในช่วงที่ไม่มีใครปล่อยเลย <laughs> อะไรเงี้ย ไม่มีใครทำเพลงออกมาเลย ใช่ค่ะ
ครับ
ต้องขอบคุณพี่ๆนักแสดงโดยเฉพาะพี่ตุ๊กกี้ที่ support มากๆ แล้วก็แบบเล่นก่อนเพื่อนเลยอะไรเงี้ย ใช่ใช่เล่นแผ่นเสียง
อ่ะพี่แอนพี่บอยค่ะอย่างล่าสุดก็กับไลฟ์สดเรื่องพี่แพรวพราวกับแพรวพราวที่ไปให้กำลังใจที่ดราม่า
อ๋อ
อ๋ออันนั้นคือเราแสดงอยู่ผมผมก็หลุดจริงๆมันก็อาจจะมีถ้าเราไม่ไม่ไม่เข้าไปเห็นไม่เข้าไปไปฟังมันก็คงไม่รู้สึกอะไรแต่การคอมเมนต์ตำหนิเรายอมรับนะฮะเรื่องผลงานเรื่องอะไรต่างๆและในสิ่งที่สิ่งที่เขาพูดตอนนั้นมัน มันไม่ใช่ คือมันเกินกว่าเหตุไปเล่นถึงพ่อถึงแม่เราอะไรประมาณนี้ฮะ ผมก็หลุด <laughs> ผมก็หลุด ปกติจะไม่มีใครเห็นผมในในในภาพนี้ เพราะว่าเราก็ไม่ค่อยไม่ค่อยมองเรื่องเรื่องพวกนี้เท่าไหร่ แต่วันนั้นอะ
ล้างท้อง
ไปถึงพ่อถึงแม่เราผมคิดว่ามันเกินกว่าเหตุครับ ก็เลยหลุดเลย แต่ดีที่มีมีแอนอยู่ข้างๆ ถ้างั้นคงหนักกว่านี้
หนูก็โมโหเหมือนกัน แต่ว่ามันก็ มันก็ต้องควบคุมกันอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าหนูหนูรู้
<laughs> ครับ
หนูพอจะรู้ว่าเขาเวลาเขาโมโหเขาเป็นยังไง ใช่ก็ก็ประมาณประมาณนั้นเลยใช่ค่ะ แต่ว่าก็ไม่ไม่บ่อย
แล้วหลังจากที่ไลฟ์สดกันแม่แม่แม่แพรได้โทรมาคุยอะไรไหมคะ
ไม่ค่ะ
ก็มีมีส่งข้อความมาบอกว่าโอเคไหมอะไรประมาณนี้เขาก็ขอโทษนะที่เหมือนเหมือนกับเขาแคปอ่าแคปไปแล้วทีนี้ก็เลยบอกว่าจริงๆมันมันไม่มันไม่น่าจะมีอะไรเลยครับ
มันมันเป็นการให้กำลังใจกันเหมือนเหมือนเดิม
มันอยู่ที่ ครับ อย่างอย่างกับบิ๊กเราก็ให้กำลังใจแพรวพราวเราก็ให้กำลังใจ
เราหนูให้กำลังใจทุกคนบางทีหนูก็โดนด่าหลาย ๆ คนก็มีอะไรเงี้ย
บางครั้งเพื่อนเพื่อนศิลปินเนี่ยอาจจะสนิทไม่สนิทแต่เรารู้จักกันในในโซเชียลเนาะใครมีปัญหาเราก็ให้กำลังใจใครประสบความสำเร็จเราก็ยินดีด้วย
ยินดีด้วย
ครับ